คลิปนี้เราจะมาทำความเข้าใจนัยยะความหมายของคำว่าอริยทรัพย์นะครับ เราก็เป็นคนไทยก็เรียนรู้ความหมายของอริยทรัพย์กันมาเป็นอย่างดีนะครับ ว่ามันเป็นทรัพย์อันยิ่งใหญ่ และในคำว่าอริยทรัพย์ที่ผมเคยเข้าใจมาแต่ดั้งแต่เดิม ผมมักจะนึกถึงคำว่าบุญนะครับ คราวนี้สิ่งที่เราต้องเรียนรู้กันก็คือว่าการทำบุญ การทำบุญโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเรามุ่งทำบุญเพื่อที่จะเอาอริยทรัพย์ อริยทรัพย์คำนี้แหละครับ เป็นคำที่ มีประโยชน์ ถ้าเรานำมาใช้บนความเข้าใจที่ถูกต้อง บนการกระทำที่ถูกต้อง ย้อนกลับไปในอดีตเวลาที่ผมนึกถึงเรื่องการทำบุญ เราเป็นคนไทยเราเติบโตมาในวิถีของพุทธนะครับ ที่แทรกซึมอยู่ในประเพณีวัฒนธรรม ฝรั่งตะวันตกก็มีประเพณีวัฒนธรรมที่อิงอยู่กับอย่างศาสนาคริสต์ในหลายศาสนานะครับ คนไทยเราเวลาพูดถึงคำบุญก็จะเชื่อมโยงกับวัด เชื่อมโยงกับประเพณีวัฒนธรรม ซึ่งทั้งหมดนี้มันเป็นการกระทำให้เกิดผลภายนอก ซึ่งยังให้ผลภายในเนี่ยค่อนข้างจะเกิดน้อย เพราะมันไม่ได้เป็นการกระทำในลักษณะของการปฏิบัติจิต มันไม่ได้เป็นการกระทำในแบบใช้ ความรู้สึกความเข้าใจที่ถูกต้องนำ แต่ใช้ความเชื่อตามๆกันมา อย่างเช่นประเพณีว่าขนทรายเข้าวัด ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีประเพณีกันแล้วนะครับ ขนทรายเข้าวัด อย่างเมื่อก่อนเนี่ยประเพณีวันสงกรานต์อะไรประมาณนี้ก็จะมีการเอาทรายเข้าไปกองไว้ในวัดตกแต่งประดับสวยงาม มันเกิดจากแนวคิดอย่างนี้นะครับว่าคนโบราณเนี่ยเขามีสำนึกรู้คุณต่อธรรมชาติ เขามีความละเอียดอ่อน เพราะว่าชีวิตของคนโบราณเนี่ยเขาพึ่งพาการเกษตร เขาพึ่งพาการเพาะปลูก แล้วเขาก็ไม่ได้มีความรู้ว่าฝนมายังไง อากาศจะแปรปรวนไปแบบไหน ไม่มีระบบอุตุนิยมวิทยา ไม่มีระบบเรดาร์จับอากาศอย่างทุกวันนี้ ดังนั้นสิ่งที่คนโบราณอาศัยในการใช้ชีวิตที่พึ่งพาการเกษตรก็คือการเฝ้าสังเกต ว่าธรรมชาติดำเนินไปอย่างไร การเฝ้าสังเกตนั้นทำให้พัฒนาสัญชาตญาณในการอย่างรู้ คนโบราณก็จึงรู้ว่ามีเหตุมีปัจจัยในการที่จะเปลี่ยนฤดูกาลไปในแบบไหน ก็รู้สึกว่าต้องมีผู้กระทำ ต้องมีวัตถุประสงค์ที่ทำให้ฤดูกาลเกิดการผันแปร ดังนั้นการที่คนโบราณเนี่ยต้องการจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เขาก็จะเข้าถึงความรู้สึกของการขอบคุณของการสำนึกรู้คุณ คราวนี้เวลาที่เราเข้าวัดไปทำบุญในสมัยโบราณรุ่นปู่รุ่นย่านี่นะครับ เวลาที่เดินเข้าไปในวัดเนี่ยนะครับ เขาก็เชื่อกันว่าซึ่งจริงก็เป็นความจริง เวลาที่เราเดินเข้าวัด นะครับ แล้วเราเดินออกมาจากวัด เราได้เอาเศษดินเศษทรายของวัดเนี่ยติดเท้ามาด้วย ติดรองเท้ามาด้วย ได้ด้วยความละเอียดอ่อนของจิตของคนโบราณนั้น ก็รู้สึกว่าถ้าเราเอาของวัด เอาของส่วนกลางมาโดยที่เราไม่ได้ขออนุญาตนะครับ มันติดเท้ามาเศษดินเศษอิฐ หรือว่าบางทีเราเผลอไปหยิบอะไรติดมาเนี่ยนะครับ ก็มีวิธีการที่เราจะทำให้รู้สึกดี ล้างความรู้สึกที่เราอาจจะไม่ได้ตั้งใจนะครับ ก็เป็นประเพณีขนทรายนี่นะครับ อย่างตั้งใจคืนเข้าไปที่วัด แต่ละคนก็เอาขนทรายมาจากบ้านใครบ้านมัน แล้วก็เอามากองรวมกันเป็นอภิจิต เป็นอภิจิตอยู่ที่วัด แล้วก็ปักริ้วธงสวยงามประดับประดา ให้เรามีความสุขกับการกระทำในแบบนั้น แต่บนพื้นฐานก็คือความสำนึกรู้คุณ คราวนี้พอการเวลาผ่านไปเนี่ย มันไม่ได้ทำด้วยความสำนึกรู้คุณละนะครับ เพราะว่าเด็กรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่าเราต้องพึ่งพาธรรมชาติ เราจะต้องอยู่บนเงื่อนไขของธรรมชาติ เพราะว่าเทคโนโลยีได้ทำให้เราเกิดความเข้าใจใหม่นะ ซึ่งจะถูกหรือไม่ถูกก็รอดูกาลเวลาแล้วกัน คราวนี้ความเข้าใจใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันทำให้เกิดการตัดการเชื่อมโยง ในระบบที่เราคิดว่ามนุษย์จะต้อง อยู่ภายใต้ ธรรมชาติ อยู่ภายใต้กลไก เพราะมันมีกลไกอย่างหนึ่งในระบบจิตของมนุษย์ก็คือกลไกในการที่เราอยากจะรู้จักตัวเอง กลไกที่เราเชื่อในสภาวะลึกๆว่าเรามีความยิ่งใหญ่ ความรู้สึกนี่แหละครับที่เป็นต้นทางเป็นสาเหตุให้มนุษย์ทุกคนเนี่ยมีความรู้สึกปรารถนาลึกๆที่เราแปลรหัสออกมาแล้วเรียกว่าความสำเร็จ แท้จริงแล้วความสำเร็จเนี่ยมันคือการตอบสนองความรู้สึกที่มีต่อตัวเองลึกๆว่าเรามีความยิ่งใหญ่ เราสามารถจะทำอะไรก็ได้ แต่บนพื้นฐานของการที่จะเข้าใจตัวเองของการที่จะพิสูจน์แนวความคิดว่าธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยมีความยิ่งใหญ่ในตัวมันเองเนี่ยถ้ามันดำรงอยู่ในลักษณะที่สอดคล้องกับกฎจักรวาล บุคคลผู้นั้น ก็จะเข้าถึงวิธีการในการที่จะมีชีวิตอยู่อย่างยิ่งใหญ่ โดยเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ ยอมรับระบบ ยอมรับระเบียบ หรือว่ายอมรับการทำงานของกฎแรงดึงดูด การยอมรับการทำงานของกฎแรงดึงดูดนะครับ จะต้องใช้ความเข้าใจอย่างสูงเลย ความเข้าใจอย่างสูงเนี่ยจะเกิดขึ้นต่อเมื่อจิตของเราได้ผ่านการขัดเกลาให้มันละเอียดอ่อนโยน เราจึงจะเข้าใจว่าการยอมรับไม่ใช่การยอมแพ้ การยอมรับไม่ได้หมายความว่า เราต้องสูญเสียอำนาจในความรู้สึกว่าเราด้อยกว่าธรรมชาติ หรือว่าเราสูญเสียความยิ่งใหญ่ อันนี้เป็นความเข้าใจผิดที่มนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ยใช้ชีวิตอยู่ด้วยความเข้าใจผิดในนัยยะความหมายของคำว่าการยอมรับ พอเราไม่ยอมรับ เราไม่เข้าใจการยอมรับ มันก็จะไปอยู่ขั้วตรงกันข้ามก็คือ การต่อต้าน พลังของการต่อต้านเนี่ย มันอยู่ตรงข้ามกับพลังของความคิดสร้างสรรค์ ถ้าเราเข้าใจว่าการยอมรับพลังของธรรมชาติ สิ่งใดจะเกิดก็ต้องเกิด ฤดูกาลที่มันเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยน ไม่มองว่าสิ่งนั้นถูกใจสิ่งนี้ชอบและอยากให้เกิดเฉพาะสิ่งที่ชอบ คราวนี้ถ้าเราเข้าใจผิด ตีความหมายว่าการยอมรับเท่ากับการยอมจำนน เท่ากับการที่มีอำนาจน้อยกว่า มีบางคน มีธรรมชาติที่เราจะต้องเป็น นับถือเป็นนาย และตัวเราเองก็จะเข้าใจว่าการยอมรับทำให้เราเป็นทาส แต่ในความเป็นจริงแล้ว การยอมรับหมายถึงการปรับตัวเข้ากับความจริงอันยิ่งใหญ่ ถ้าธรรมชาติ สรรสร้างทุกสิ่งทุกอย่างด้วยกฎของเหตุและผล ต้องมีสิ่งนี้เมื่อเปลี่ยนเป็นสิ่งนี้เพื่อให้อีกสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น และเป้าหมายสูงสุดก็เพื่อให้ชีวิตมนุษย์นั้นสามารถที่จะดำรงอยู่ได้ โดยอาศัยการเกิดสิ่งหนึ่งนำไปสู่สิ่งหนึ่ง แต่มนุษย์ที่ไม่เข้าใจเรื่องการยอมรับก็จะหันไปต่อต้านทุกสิ่งทุกอย่าง และพยายามที่จะเอาชนะธรรมชาติ ดังนั้นในโลกทุกวันนี้ก็จึงแบ่งออกเป็นสองขั้ว ขั้วหนึ่งนั้นพยายามที่จะเข้าใจการทำงาน การก่อกำเนิดของจักรวาล และการดำรงอยู่แบบเป็นธรรมชาติ เพื่อที่จะให้มนุษย์นั้นหันมาปรับตัว การใช้ชีวิต ปรับความคิดให้มันสอดคล้องกับสภาวะที่กฎแรงดึงดูดดำรงอยู่ กับสภาวะที่จักรวาลดำรงอยู่ แต่อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่พยายามจะใช้ความคิด พยายามจะใช้วิทยาศาสตร์เข้าไปสร้างสรรค์ทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อที่จะครอบงำ เพื่อที่จะมีอำนาจ เพื่อที่จะเป็นพระเจ้าซะเอง ในการที่จะกดปุ่มสั่งให้สิ่งนั้นสิ่งนี้เปลี่ยน ซึ่งการใช้ความพยายามเหล่านี้ก็ซึมซับมาสู่พวกเราทุกคน เวลาที่เราต้องการจะมีชีวิตที่ดี เราพูดถึงความสำเร็จ มันจะนึกถึงการเข้าไปควบคุมสิ่งที่เราไม่พอใจ เราจะมีคำพูดว่าชีวิตมันก็คือเกม การดำรงชีวิต การสร้างธุรกิจ การมีชีวิตอยู่บนโลกนี้เหมือนการเล่นเกม และเราก็จำลองภาพว่ามีใครเป็นคู่ต่อสู้บ้าง มีใครเป็นคู่แข่งบ้าง มีใครที่เราไม่ชอบบ้าง เราพยายามที่จะฝึกฝนจิตเพื่อที่จะไปบังคับกะเกณฑ์ ให้คนที่อยู่ตรงข้ามนั้นจะเป็นคู่แข่งก็ต้องเจ๊งล้มละลายไป คนที่เป็นศัตรูก็ต้องหายไปจากโลกใบนี้ ให้เหลือแต่เราเท่านั้นที่เป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุด เป็นคนที่ได้กำไรสูงที่สุดในเกมธุรกิจ แต่วิธีการทำเช่นนั้นเป็นการใช้ชีวิตในแบบที่มันไม่สอดคล้องกับกฎแรงดึงดูด ไม่สอดคล้องกับการดำรงอยู่ของจักรวาลแล้วก็ความจริงสูงสุดนะครับ ความจริงสูงสุดที่เราจำเป็นจะต้อง รู้จำเป็นที่จะต้องนำมาใช้กับชีวิตก็คือ การที่มนุษย์คนหนึ่งจะประสบความสำเร็จได้ การที่มนุษย์คนหนึ่งจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ ล้วนแล้วเกิดจาก สายสัมพันธ์ ล้วนแล้วเกิดจากความสัมพันธ์ และความสัมพันธ์นั้น ต้องเป็นความสัมพันธ์ที่ประกอบด้วยพลังด้านบวก ต้องเป็นความสัมพันธ์ที่ก่อขึ้นด้วยพลังของความรัก ด้วยความศรัทธา ด้วยความเชื่อมั่น ถ้ามนุษย์จำนวนหนึ่งมีความศรัทธาและเชื่อมั่นในผู้นำ ในคนคนหนึ่งที่เขารู้สึกว่ามีศักยภาพที่จะนำพวกเขาได้ เขาก็จะมอบความไว้วางใจ เขายอมยินดีที่จะทำตามสิ่งที่ผู้นั้นดำริขึ้นมา คิดขึ้นมา หรือที่เรียกว่าสั่งการให้ทำ เพราะว่าภายใต้คำสั่ง ภายใต้อำนาจที่คนเหล่านั้นสั่งให้คนจำนวนมากทำนั้น เชื่อได้ว่าจะนำพวกเขาทุกคนไปสู่จุดที่ดีกว่า เพราะคนกลุ่มนั้นพยายามที่จะคิดแล้ว พยายามที่จะทำแล้ว แต่ไม่สามารถทำได้ ก็จึงรู้สึกว่าคนคนนี้มีความโดดเด่น ก็จึงมอบความไว้วางใจ ดังนั้นสำหรับคนที่ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย อริยทรัพย์ หรือทรัพย์ที่ทำให้เขาเติบโต ที่ทำให้เขาร่ำรวย ที่เขา เอ่อก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ได้ อริยทรัพย์ในข้อแรกก็คือเรื่องของการเป็นคนที่ได้รับการไว้วางใจ การเป็นคนที่มีผู้คนชื่นชมและก็ศรัทธา การเป็นคนที่ เขาสามารถสร้างสรรค์ชีวิต ให้เกิดสายสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คน มีคนต่อต้านเขาน้อย เพราะสิ่งที่เขาทำนั้นล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์ต่อกับผู้อื่น ถ้าใครก็แล้วแต่นะครับ สามารถที่จะสร้างสรรค์ชีวิตให้มีคุณค่าอย่างที่ผมได้กล่าวมาแล้ว ก็เท่ากับว่าตัวคุณมีอริยทรัพย์ มีความเป็นทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่กว่าความรู้ หากินไม่มีวันหมด ความรู้ ยังมีวันหมดอายุนะ ความรู้ยังมีวันที่มันใช้ความรู้เดิมไม่ได้ เหมือนการสร้างสรรค์ธุรกิจทำแบบเดิมก็ไม่ได้ ปีหน้าก็ต้องเปลี่ยน ว่ากันว่าเดี๋ยวนี้การทำธุรกิจเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการกลยุทธ์ทุกสามเดือนหกเดือนด้วยซ้ำ เพราะเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไป แต่ถ้าคุณเข้าใจชีวิตและหันมาใช้ชีวิตอย่างเน้นคุณค่า เน้นการสร้างสรรค์ การสร้างสายสัมพันธ์ที่ดี ในแบบที่เป็นคนที่จริงใจกับตัวเองและผู้คน ทำให้งาน ทำให้ชีวิตของคุณ เกิดประโยชน์กับผู้คนมากที่สุด อย่างนี้คุณก็จะเข้าถึงวิธีการที่หากินไม่มีวันหมด แม้ในวันที่เศรษฐกิจจะไม่ดีนัก แม้ในวันที่มีวิกฤต แต่สายสัมพันธ์ที่ดีจะทำให้โครงสร้างชีวิตของคุณเข้มแข็ง ได้รับผลกระทบ ก็เพียงชั่วครั้งชั่วคราว ก็สามารถที่จะใช้โครงสร้างสายสัมพันธ์นั้น ในการที่จะทำให้ผู้คนเนี่ยอุ้มชูเกื้อกูล ให้คุณกลับมาอยู่ในสถานะที่เหนือกว่าผู้อื่น ลำบากก็จะลำบากน้อยกว่าผู้อื่น และเวลาประสบความสำเร็จสายสัมพันธ์ที่ดีที่เหมือนอริยทรัพย์นั้น ก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จมากกว่าผู้อื่น เช่นเดียวกันนะครับ นี่คือประเด็นที่ผมอยากจะให้พวกเราเข้าใจในนัยยะความหมายของคำว่าอริยทรัพย์ ซึ่งยังมีอีกแง่มุมหลากหลายในการที่เราจะควรจะเข้าใจเรื่องของอริยทรัพย์ เพราะอริยทรัพย์นั้นเป็นเรื่องของจิต เป็นเรื่องของอำนาจของจิต เป็นเรื่องของปัญญา เป็นเรื่องนามธรรมที่ลึกซึ้ง แต่เป็นหัวใจสำคัญที่สุดที่จะทำให้ชีวิตของเรางอกงาม รุ่งเรือง และประสบความสำเร็จ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟังและพบกับผมโค้ชโจ้ ภัคพงศ์นะครับ ได้ใหม่ในคลิปต่อไป ติดตามผมพูดคุยกับผมได้ที่ ไลน์ แอท ภัคพงศ์นะครับ ใน YouTube ก็คือช่องโรงเรียนแห่งแสงสว่าง ซึ่งผมได้แนบลิงก์นะครับ ไว้ในกล่องข้อความเพื่อที่ทุกท่านจะได้ติดต่อแล้วก็ได้พูดคุยกันนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ สวัสดีครับ